ขอให้ทุกคนระวัง อาจมีคนป่าแทรกซึมเข้ามาในเกาะแล้ว และหลีกเลี่ยงการ
<laughs> คนป่าทั้งหลายจงฟังคำสั่งข้าชัยชนะถูกลิขิตไว้แล้ว
ถูกโจมตี
ฮ่าฉันจะไปกินมนุษย์แล้ว
ฉันชอบเจ้าตัวน้อยของฉันที่สุดเลย
ตรงนี้มีของหมวกกันกระสุนระดับ3
เขตปลอดภัยใหม่ปรากฏขึ้นแล้ว การไล่ล่ายังคงไม่สิ้นสุด ความมืดคืบคลานเข้ามาไม่หยุด การต่อสู้ไม่มีวันสงบลง airdrop กำลังจะมาถึง การแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น
อย่าหวังเลยว่าจะหลุดมือฉันไปได้
ช่วยแบ่งยาให้ฉันหน่อยได้ไหม
Airdrop กำลังจะมาถึง การแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น
ฮ่าฮ่าฉันจะไปกินมนุษย์แล้ว เร็วแรงเหมือนสายฟ้า เร็วแรงเหมือนสายฟ้า เร็วแรงเหมือนสายฟ้า
Airdrop กำลังจะมาถึง การแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น Airdrop กำลังจะมาถึง การแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น
Double kill.
กำลังเปลี่ยนกระสุน
การต่อสู้ทวีความดุเดือด สถานการณ์พลิกผันทุกวินาที เขตปลอดภัยใหม่ปรากฏขึ้นแล้ว การไล่ล่ายังคงไม่สิ้นสุด ความมืดคืบคลานเข้ามาไม่หยุด การต่อสู้ไม่มีวันสงบลง
ทำเครื่องหมายไว้แล้วคฤหาสน์
Airdrop กำลังจะมาถึง การแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น
ทำเครื่องหมายสถานที่
ชะตากรรมแขวนอยู่บนเส้นด้าย ศึกตัดสินใกล้เริ่มต้นแล้ว
เปลี่ยนกระสุน
Triple kill.
เปลี่ยนกระสุน ทำเครื่องหมายสถานที่
Airdrop กำลังจะมาถึง การแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น
Quadra kill.
ทำเครื่องหมายสถานที่ กำลังเปลี่ยนกระสุน
Hexakill.
กำลังเปลี่ยนกระสุน กำลังเปลี่ยนกระสุน
Airdrop กำลังจะมาถึง การแย่งชิงกำลังจะเริ่มต้น ศึกตัดสินเริ่มขึ้น ใครจะอยู่เป็นคนสุดท้าย
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เขตปลอดภัยใหม่ปรากฏขึ้นแล้ว การไล่ล่ายังคงไม่สิ้นสุด
เปลี่ยนกระสุน
ความมืดคลืบคลานเข้ามาไม่หยุด
ทำเครื่องหมายไว้แล้วหมู่บ้านมิราเคิล
การต่อสู้ไม่มีวันสงบลง
ฉันบาดเจ็บแล้ว โอ้ยเจ็บจัง อันตรายข้างหน้า ทำเครื่องหมายสถานที่